ถ้าเป็นไปตามแผนที่เล่าให้ฟังนะฮะก็คิดว่าจะเป็น new high ได้นะครับ ปี 63เนี่ย2020 นี่นะฮะ ปีนี้เราจึงปรับเป้าของปี 63 นะครับ โตไปประมาณราวๆ 40% นะจากยอดปีแล้วนะฮะก็อาจจะเราก็ตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณ 1,200 หรือ 1,300 ล้าน โดยสินค้าหมวดงานขายผู้รับเหมาเนี่ยเรายังได้รับอานิสงส์จากกลุ่มรถไฟฟ้า นะที่กำลังเกิดทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะทางเร่งวันเร่งคืนคือสายสีแดงเนี่ยในส่วนสถานีหลักเนี่ยนะครับเราก็ได้จับมือกับบริษัทรับเหมาทางญี่ปุ่นไม่ว่าซูมิโตโมมิชูบิชิไดชิเพื่อ supply งานให้ในระบบนะครับก็ยังทำอย่างต่อเนื่องและยังสารพัดสีที่ยังทำงานอยู่นอกเหนือจากรถไฟฟ้ายังมีโครงการสนามบินนะครับที่ยังมีการขยายอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นกลุ่มขายผู้รับเหมากลุ่มนี้เรายังโตทะยานได้ นะครับแม้แต่อุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับในภาครัฐใหญ่ๆหรือรัฐวิสาหกิจใหญ่ๆยังทำอยู่เรามีอยู่ นะครับในส่วน contractor ส่วน B2B เราก็เปิดพวกสินค้าใหม่ๆเช่น shelf rack ที่จะส่งสหรัฐอเมริกาและงาน steel furniture บางอย่างที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับจนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดว่าเรามีศักยภาพผลิตแล้วก็เริ่มมีตัวอย่างมาก็จะขายเข้าสู่ครัวเรือนรวมทั้งตู้สื่อสารวันหนึ่งเราขายเฉพาะเป็นตู้สื่อสารแต่วันนี้เริ่มมีการนำตู้เหล่านี้มาดีไซน์ใหม่เป็น Energy Storage เป็น Energy Server ซึ่งเทรนด์ใหม่ก็คือตู้สะสมพลังงาน นะครับมีแผงรับแสงอาทิตย์มีไฟฟ้ามากลางคืนอยากจะใช้ไฟก็มีตู้นี้หนึ่งตู้นะครับบริษัทเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายเราเองมีความ สามารถมีความชำนาญเกี่ยวเรื่องทำตู้โลหะที่รับภาระรับโหลดได้และสวยงามเพื่อ supply กลุ่มบริษัทเหล่านี้ก็คิดว่าอันนี้ ก็จะโตได้ในปีนี้แล้วดีไซน์และดีไซน์ก็จบเรียบร้อยกับลูกค้าเราก็เริ่มเห็นผลนะครับรวมทั้งกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าอย่างที่คุณธนินเล่านะตุ๊กๆเนี่ยนะฮะก็แน่นอนนะฮะเป้าหมายหลักเราคงไม่ได้มองไปถึงเรื่องโครงการอย่างเชียงใหม่ นะครับก็มองอยู่แต่เรามองว่ารถที่เราเอามาทดลอง ออกตลาดเนี่ยเราทดลองใช้ที่โรงงานก่อน นะครับ ขนของขนไปขนมาขนมาขนไปก็คล่องตัวแล้วราคาไม่แพงนะครับเข้าถึงง่ายทั้งกลุ่มเป้าหมายเราก็คงมองถึงกลุ่มพวกอุตสาหกรรมการผลิตทั้งหลายเพื่อมาใช้ในระบบโลจิสติกภายในเรามองว่าตุ๊กๆก็คือ3ล้อ ก็คือมียางมีเหล็กมีเบาะแล้วก็มีเครื่องยนต์เปลี่ยนเป็นมอเตอร์วิ่งได้ถ้าเรามองแค่นี้มันก็ง่าย ในบริบทที่ว่าเราทำแค่คัน2คันต่อวันไม่ยาก แต่วันสักวันหนึ่งเราจะผลิตให้เป็นสินค้ามาตรฐานมีระบบมาตรฐานรองรับ อันนี้ BM ได้วางแผนว่าวันหนึ่งจำเป็นจะต้องเป็นสินค้าตัวหนึ่งอยู่ภายใต้มาตรฐาน ระดับสากลยอมรับรวมทั้งงานภาคชิ้นส่วนซึ่ง BM เองก็เป็นฐานผลิตหลักบริษัทหนึ่งที่ทำให้สยามคูโบต้า นะครับทำชิ้นส่วนรถเกี่ยวข้าวรถตัดอ้อยชิ้นส่วนต่อพ่วงอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็เป็น first หนึ่งใน first tier ที่ป้อนให้เขา แล้วก็มีชิ้นส่วนใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นคือชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าของรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยอยู่รายหนึ่งนะครับก็ BM กำลังทำเครื่องมือเครื่องไม้กำลังจะเร่งผลิตให้ได้ทันภายในสิ้นเดือนนี้ให้ได้ส่งมอบนะครับนี่เป็นต้นอันนี้โดยภาพรวมคร่าวๆดังนั้นตัวเลขที่ได้กล่าวให้ไว้เนี่ยนะครับก็จะเห็นผลอย่างที่ผมได้เรียนไว้ปี 63 เนี่ยการลงทุนเราลงทุนในเรื่องของการปรับเปลี่ยน ประสิทธิภาพบางส่วนเท่านั้นเองไม่มีลงทุนใหญ่ๆ